มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คืนนี้ห้ามพลาด ชมฝนดาวตกวันแม่ อัตราการตกเฉลี่ย 100 ดวงต่อชั่วโมง 12 สิงหาคม 2567 เพจ Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้โพสต์ข้อความระบุว่า คืนนี้ลุ้นชม ฝนดาวตก เพอร์เซอิด ฝนดาวตกวันแม่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจนถึงรุ่งเช้า 13 สิงหาคม 2567 อัตราการตกเฉลี่ย 100 ดวงต่อชั่วโมง สำหรับฝนดาวตกเพอร์เซอิดเป็นฝนดาวตกที่มีความสว่างเป็นอันดับที่ 2 รองจากฝนดาวตกลีโอนิด สามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 24 สิงหาคมของทุกปีนะคะ และมักจะมีอัตราการตกสูงสุดในวันที่ 12 และ 13 สิงหาคม มีสีสันสวยงามเกิดจากเศษฝุ่นละอองที่ดาวหางสวิฟต์ทัตเทิลเหลือทิ้งไว้ในวงโคจร เมื่อโลกโคจรตัดผ่านเข้าไปในบริเวณที่มีเศษฝุ่นดังกล่าว จะดึงดูดเศษฝุ่นเหล่านี้เข้ามาในชั้นบรรยากาศ เกิดการลุกไหม้เป็นแสงสว่างวาบบนท้องฟ้า เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติไม่มีผลกระทบต่อโลกค่ะ คืนนี้ห้ามพลาดนะคะ ชมฝนดาวตกวันแม่ อัตราการตกเฉลี่ย 100 ดวงต่อชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ